สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เครื่องจักรทำเงิน รายการที่จะพาคุณไปสู่จุดสูงสุดของการเงินส่วนบุคคล วันนี้เราจะมาถอดรหัสลับจากหนังสือที่ทรงอิทธิพลที่สุดเล่มหนึ่งในยุคนี้ นั่นคือ The Road to Financial Freedom ของ Bodo Schäfer เขาไม่ได้สอนแค่การลงทุน แต่สอนวิธีคิดที่ทำให้คุณไม่ต้องทำงานหาเงินอีกต่อไป ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักนิยามที่แท้จริงของอิสรภาพทางการเงิน อิสรภาพทางการเงินไม่ได้หมายความว่าคุณต้องรวยพันล้านนะครับ แกนหลักของมันคือ คุณไม่จำเป็นต้องทำงานเพียงเพื่อจ่ายค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน นี่หมายความว่า คุณมีเครื่องจักรทำเงินที่ทำงานแทนคุณ และเมื่อดอกผลที่เครื่องจักรนี้สร้างขึ้น เท่ากับหรือมากกว่ารายจ่ายประจำวันของคุณ นั่นคืออิสรภาพที่แท้จริง คุณจะไม่ใช่เครื่องจักรหาเงินอีกต่อไป แต่เป็นนายของเงิน คุณสามารถลาออกจากงานที่ไม่ชอบ เดินทางรอบโลก หรือช่วยให้ครอบครัวทำตามความฝันได้ ตัวเลขที่ต้องรู้ ตัวเลขที่ต้องการนั้นแตกต่างกันไปตามไลฟ์สไตล์ของคุณ แต่โบโดเชฟเฟอร์บอกว่า หากทำตามกลยุทธ์ในหนังสือ คุณสามารถสร้างความมั่งคั่ง 10 ล้านแรกภายใน 20 ปี และหากทำอย่างมีประสิทธิภาพ อาจทำได้ใน 7 ปี
เรื่องที่ 2 เหตุผลหลักที่แบ่งแยกคนจนและคนรวย ผู้เขียนเชื่อว่าความแตกต่างระหว่างคนจนและคนรวย ไม่ได้อยู่ที่ความขยัน แต่อยู่ที่ความเชื่อและหลักการต่อความมั่งคั่ง นี่คือ 3 แนวคิดที่อาจเปลี่ยนมุมมองคุณไปตลอดกาล 1. เปลี่ยนความเชื่อต่อเงิน ถ้าคุณยังคิดว่าเงินคือรากเหง้าของความชั่วร้าย หรือคนรวยมักเสื่อมเสีย คุณต้องเปลี่ยนความคิดนั้นทันที มันนิ่งเน้นย้ำว่าเงินคือสิ่งที่ดีงาม การรักเงิน และการเชื่อว่าเงินสามารถช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายที่สูงส่งได้ จะเป็นตัวสร้างแรงจูงใจในการหาเงินและเก็บเงินอย่างแท้จริง 2. สร้างอาชีพจากความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด กุญแจสู่การหาเงินที่มากขึ้น คือการรู้จักตัวเอง และทำเงินจากสิ่งที่เรารักและถนัด แม้คุณแค่เปลี่ยนไปทำงานที่รักมากขึ้น คุณก็จะแสดงศักยภาพได้ดีขึ้น และรายได้ก็จะเพิ่มขึ้นตามมา
3. 5 ระดับของการเปลี่ยนแปลงสู่ความมั่งคั่ง การเป็นอิสระทางการเงินต้องผ่านการเปลี่ยนแปลง 5 ระดับ 1. ระดับ 1 รับรู้ รู้สึกไม่พอใจกับสถานะปัจจุบัน และเริ่มลงมือทำ 2. ระดับ 2 แก้ปัญหา การกระทำต้องมุ่งเน้นที่การแก้ปัญหาอุปสรรค 3. ระดับ 3 ฝึกฝนทักษะ เรียนรู้ทักษะเฉพาะเพื่อแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรม 4. ระดับ 4 มุมมองที่เปลี่ยนไป ละทิ้งมุมมองที่ติดลบ สร้างโลกทัศน์เชิงบวก และสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่มีอิทธิพล 5. ระดับ 5 เปลี่ยนการรับรู้ตนเอง เปลี่ยนจากแค่ทำงานหนัก ไปสู่การเป็นผู้เชี่ยวชาญ ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิต
เรื่องที่ 3 คือ แผน 3 ขั้นสู่อิสรภาพทางการเงิน เชเฟอร์แบ่งเป้าหมายออกเป็น 3 ระยะตามจำนวนเงินที่ต้องสะสม 1. การรับประกันทางการเงิน Financial Security เงินสำรองสำหรับค่าใช้จ่ายพื้นฐาน 6-12 เดือน เพื่อรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่น การตกงานหรือการเจ็บป่วย วิธีคำนวณ ตัวอย่าง ถ้าคุณใช้จ่าย 30,000 บาทต่อเดือน เงินสำรอง 6 เดือนคือ 180,000 บาท ข้อกำหนด เงินนี้ต้องเก็บในที่ปลอดภัยและถอนง่าย นี่คือรากฐานของความมั่นคงทางการเงิน 2. ความปลอดภัยทางการเงิน Financial Safety การสะสมเงินลงทุนที่ ดอกผลที่ได้รับสามารถครอบคลุมค่าใช้จ่ายประจำวันได้ เหมือนการเลี้ยงห่านที่ออกไข่เป็นทองคำ วิธีคำนวณ ถ้าคาดหวังผลตอบแทน 8%ต่อปี ให้ใช้ รายจ่ายต่อเดือน คูณ 150 ซึ่งมาจาก 150 เดือนประมาณ 12.5 ปี ซึ่งเป็นอัตราทบต้นที่ทำให้ผลตอบแทน 8%ต่อปี คุ้มครองรายจ่ายรายเดือน ตัวอย่าง ถ้าคุณต้องการ 50,000 บาทต่อเดือน เงินทุนที่ต้องการคือ 50,000 คูณ 150 เท่ากับ 7.5 ล้านบาท เส้นทางสู่ความสำเร็จ ใช้พลังของเวลา 20 ปี หรือใช้การเพิ่มรายได้บวกการลงทุนที่ดุดัน 7 ปี 3. อิสรภาพทางการเงิน หากรายจ่ายในปัจจุบันไม่เพียงพอต่อชีวิตในฝัน ให้คำนวณรายจ่ายในอุดมคติ แล้วนำไปคำนวณตามสูตรข้อ 2 เพื่อหาจำนวนเงินที่ต้องสะสม
เรื่องสุดท้าย 4 กลยุทธ์ทองคำเพื่อสร้างเครื่องจักรทำเงิน 1. การออมตามสัดส่วน The Cornerstone Strategy การออมคือรากฐานสำคัญและต้องมาก่อนการลงทุน หลักการคือห้ามฆ่าห่านของตัวเองโดยเด็ดขาด นั่นคือห้ามนำเงินต้นที่ใช้สร้างความมั่นคงออกมาใช้ ตัวอย่างเช่น จอห์น เทมเพิลตัน ผู้เป็นบิดาแห่งการลงทุนระดับโลก เคยสัญญากับภรรยาว่าจะออม 50%ของรายได้ทุกเดือน วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็เน้นย้ำถึงวงจร ออม ลงทุน ออมต่อ ลงทุนต่อ 2. การลงทุนอย่างชาญฉลาด Intelligent Investing ต้องแยกการลงทุนและการเก็งกำไรออกจากกัน การลงทุนได้รับผลตอบแทนสม่ำเสมอตั้งแต่ซื้อ เช่น ดอกเบี้ย เงินปันผล เงินไหลเข้าหาตัวคุณ การเก็งกำไรได้กำไรเมื่อขายเท่านั้น เช่น ส่วนต่างราคาหุ้น การขายต่ออสังหา ไม่ให้ผลตอบแทนที่แน่นอน หลักการสำคัญคือ เงินที่ไหลมาหาคุณคือการลงทุน เงินที่ไหลออกไปคือหนี้สิน จงมุ่งเน้นไปที่สินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสดต่อเนื่อง 3. การเพิ่มรายได้ increase income วิธีการหลักคือ ค้นหาพรสวรรค์และความรักของคุณ และภายใน 3 ปี จงกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นให้ได้ ลงมือทำ เขียนโฆษณาให้ตัวเอง โดยมองจากมุมมองของลูกค้า ระบุกลุ่มเป้าหมายและคุณค่าหลักของคุณ สิ่งนี้จะเร่งให้คุณก้าวสู่ความเป็นผู้เชี่ยวชาญ 4. การนำรายได้ส่วนเพิ่มมาออมและลงทุนซ้ำ เมื่อรายได้เพิ่มขึ้น ให้รักษาระดับการใช้จ่ายเดิม แล้วนำรายได้ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาออมและลงทุนซ้ำทันที พลังของดอกเบี้ยทบต้น ปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือเวลาและอัตราผลตอบแทน ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเริ่มเก็บเงินเดือนละ 2,000 บาทตั้งแต่อายุ 30 ด้วยอัตราผลตอบแทน 12%คุณจะมี 10 ล้านบาทตอนอายุ 65 แต่ถ้าคุณเริ่มเก็บตอนอายุ 55 คุณจะต้องเก็บเดือนละ 50,000 บาท เพื่อได้ 10 ล้านบาทตอนอายุ 65 เวลาจึงมีค่ามากกว่าเงิน
สรุปส่งท้าย คุณคู่ควรกับความมั่งคั่ง ช่องว่างระหว่างคนจนและคนรวย คือหลักการและความเชื่อเกี่ยวกับความมั่งคั่ง คุณต้องสร้างการรับประกันทางการเงิน และความปลอดภัยทางการเงินไว้ล่วงหน้า จำไว้ว่า คุณไม่มีทางหาเงินได้เกินกว่าขอบเขตความเข้าใจของคุณ และเงินที่หามาได้ด้วยโชค ก็จะเสียไปด้วยความสามารถที่แท้จริงของคุณในที่สุด หนังสือ The Road to Financial Freedom ไม่ได้สอนแค่การหาเงิน แต่สอนให้คุณเป็นอิสระ เป็นผู้ควบคุมอนาคต และกล้าที่จะปรารถนาชีวิตที่ไม่ธรรมดา จงเริ่มสร้างเครื่องจักรทำเงินของคุณตั้งแต่วันนี้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ